ไม่กันดีๆ ไม่แม้กระทั่งไม่เองนี่กันดีๆเลย ถ้าไม่ไหม้มันก็ไม่ตัดแน่นอนนะ ถ้าไม่ไหม้มันก็ไม่จบ ไม่ไม่เกี่ยวกับไม่เองเนี่ย ตัดกันในตัดเองมันจะจบ จบทุกเรื่องนะ เพราะมันไม่ใช่แม้กระทั่งไม่ใช่เองกันทุกเรื่องนะ ขนาดไม่มันยังไม่เกี่ยวกับไม่เองเลยเนี่ยมันก็เลยหมดทุกเรื่องจบทุกเรื่อง จบตัวจบเองเนี่ยมันก็จะจบทุกเรื่องนะมันหมดทุกเรื่อง เรื่องอะไรก็แล้วแต่เข้ามาจรมาจรไปในจิตในใจมันก็ตัดกันในตัดเองมันก็จะหมดทุกเรื่อง ไม่มีปัญหากับเรื่องใดๆ ว่างล้างกันไปเรื่อยๆเลยไม่ไม่เกี่ยวกับไม่เองดับล้างว่างล้างกันไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปสำคัญอะไรนะ เพราะทุกอย่างมันไม่ได้แตกต่าง ไม่แตกต่างเพราะว่ามันไม่เที่ยงเหมือนเหมือนกัน คิดดีมันยังเป็นกรรมเลยนะ คิดไม่ดีก็กรรมคิดดีก็กรรมนะ ดังนั้นก็ไม่เกี่ยวกับคิดไม่คิดไปไม่เกี่ยวกับดีหรือไม่ดี มันก็จะว่างล้างให้เลยทุกอย่าง ไม่ต้องไปคอยคิดดีกับคนนี้คิดดีกับคนนั้นเดี๋ยวมันคิดดีได้มันก็คิดดีไม่ได้เหมือนคิดไม่ดีได้เหมือนกันนะ มัวแต่ห่วงว่าจะคิดดีเดี๋ยวมันก็จะคิดไม่ดีให้ดู นั้นก็ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองอย่างนั้นไปตลอดนะ มันจะได้นอกเหนือความเป็นคนดี มันคงไม่มีใครบอกหรอกว่าตัวเองเป็นคนไม่ดีนะ แต่มันก็เที่ยวไปว่าคนนู้นไม่ดีคนนี้ไม่ดี ไอตัวคนว่าเองนั่นแหละมันไม่ดีไอไอตัวว่าไม่ดีนั่นแหละไม่ดี นะ ขนาดว่าดีเนี่ยมันยังไม่ดีเลย ไอ้ที่ไม่ดีเนี่ยคืออะไรมันคือการเบียดเบียนนะ มันไม่ใช่ว่าไอ้นี่ไม่ดีว่าไม่ถูกใจเรา อย่าไปคิดดีไม่ดีมันก็ไปเบียดเบียนแล้วนะ คิดดีก็เบียดเบียนคิดไม่ดีก็เบียดเบียนเหมือนกันนะ มันไม่ดับล้างว่างล้างเนี่ยมันไม่ได้คลายนะ มันก็นั่นแหละมันก็นำไปสู่การเบียดเบียนได้ทั้งหมด สร้างความอึดอัด ขัดเคืองไม่กับตัวเองก็กับผู้อื่น ดังนั้นก็ไม่กันอย่างเดียวไม่แม้กระทั่งไม่เองกันไปเรื่อยๆนะ อย่าไป อะไรกับอะไร เพราะทุกอย่างมันก็มันไม่ใช่อะไรอยู่แล้วนั่นเอง แบบปรารถนาดีอยากให้สังคมไม่ดีก็เลยต้องไปกำจัดคนไม่ดีนะ ไอตัวไปคอยจำกัดจำกัดไปทำลายความไม่ดีคนนู้นไม่ดีคนนั้นไม่ดีไอ้นั่นแหละคือความไม่ดีซะเอง รู้หรือเปล่าว่าทุกอย่างมันชั่วคราวทุกอย่างมันเป็นเรื่องของกรรม จัดสรร ดังนั้นก็ต้องรู้จักการขอขมากรรมรู้จักการปลดล็อกกรรมนะเคลียร์กรรมให้เป็น ไม่ใช่ไปทำลายทำลายเบียดเบียน ด้วย ความรู้สึกว่าคนนู้นคิดต่างจากเราคิดไม่ดีกับเรา คิดดีคิดไม่ดี แล้วมันมัวแต่ใช้ความคิดวกวนอยู่ในความคิดนั่นแหละมันไม่ดี มัวแต่ใช้ทิฏฐินะกับสรรพสิ่งเนี่ยมันไม่ดี เพราะสรรพสิ่งเหล่านั้นมันก็ไม่ได้ใช้ความคิดความเห็นกับอะไร แต่มีใครไปใช้ความคิดความเห็นกับมัน มันก็ไม่ดีสิเพราะมันวน เดี๋ยวก็แตกซ่านนะคิดต่างเห็นต่างแล้วก็กลายเป็นว่าไอ้นี่ถูกไอ้นี่ผิดขึ้นมาแล้วก็ไปบอกว่าไอ้นี่ดีไอ้นี่ไม่ดี คิดต่างก็มองว่าไม่ดี แทนที่จะดูว่า จะเกื้อกูลกันยังไง จะสงเคราะห์เกื้อกูลกันยังไงจะปรับไปสู่การทำประโยชน์ร่วมกันกันยังไง มองแค่ทิฏฐิของตัวเองทิฏฐิของหมู่คณะ มันก็หลงสิ มันใช้ ใช้ธาตุขันธ์ไม่เป็น ใช้ในทางที่มันก่อทุกข์ก่อโทษนะมันใช้ไม่เป็น ทิฏฐิมันมีได้ความคิดมันมีได้นะ ปรับไปสู่การทำประโยชน์ใครช่วยหลุดช่วยไปด้วยกันนั่นแหละมันถึงใช้เป็น ใช้เมทางที่มันสร้างความแตกแยกสร้างการทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันเนี่ยเบียดเบียนทำร้ายทำร้ายทำลายกันเนี่ยมันใช้ไม่เป็น มันหลงนั่นเอง ก็ทุกอย่างก็มาจากการหลงรู้นั่นแหละ หลงรู้หลงสำคัญมั่นหมายหลงไปจำแนกแจกแจงหลงว่าเป็นไอ้นี่เป็นไอ้นั่นนะ พอคิดต่างเห็นต่างเข้าใจแตกต่างก็แตกแยกทะเลาะทะเลาะเบาะแว้งกันทำร้ายทำลายเบียดเบียนกัน มันก็มาจากตัวหลงรู้แล้วก็ตัวเอา แตกต่างมาจากไหนเล่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนเหมือนกัน มันไม่เที่ยงเหมือนเหมือนกันมันทุกข์เหมือนเหมือนกันมันเสื่อมสลาย ในตัวมันเองเหมือนเหมือนกันมันไม่ได้มีความหมายในความเป็นตัวเองเนี่ยเหมือนเหมือนกัน แล้วเอาความแตกต่างมาจากไหน ก็ไม่ต้องไปแต่งแยกไม่ต้องไปแตกต่าง ไม่แม้กระทั่งไม่เองเนี่ยเหมือนเหมือนกันไปเลยเหมือนเหมือนกันไปพร้อมกันไป ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองเนี่ยเหมือนเหมือนกันไป ปรับไปสู่เนื้อหาการโปรด ใช้ธาตุขันธ์ให้เป็น ใช้ในการคลายช่วยหลุดช่วยใช้ในการดับล้างว่างล้างนะโมหะอวิชชาตัณหาอุปทาน ไม่ได้ใช้ให้มันวนวกวน วนอยู่กับการคอยใช้ใช้ที่มันไม่ล้างกันในตัวใช้เองอ่ะ มันก็วกวนหมด หรือมันใช้ไม่เป็นมันหลงนั่นเอง ดังนั้นก็วางตัววางเองแล้วก็เจิดจ้ากว้างขวางอย่างไม่มีขอบเขตไปเรื่อยๆ แต่ไม่ใช่การเอา บานทิ้งบานสว่างเจิดจ้าก็เจิดจ้าให้มันมาก ไปยิ่งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆมันจะได้เป็นกำลังในการดับล้างว่างล้างสังสารวัฏนะ อันมหาศาล สิ่งที่ไม่มีขอบเขตสิ่งที่มันไม่มีลิมิตนะสิ่งที่มันไม่มีข้อจำกัดใดๆเป็นพื้นฐาน พอไปจำกัดอะไรขึ้นมามันก็คับแคบทันที ไปจำเพาะเจาะจง ตีกรอบล้อมกรอบขึ้นมามันก็คับแคบทันที ยิ่งอยู่กับตัวเองเนี่ยก็คือล้อมกรอบเรียบร้อยแล้วอยู่กับใจตัวเองอยู่กับกายตัวเองมันคือการล้อมกรอบเข้ามาแล้วมันก็คับแคบสิมันก็อึดอัด แค่เปิดกว้างไปแต่ไม่มีขอบเขตไป คลายออกจากตัวมันเองไม่ต้องไปคลายอะไร ไม่ต้องไปตัดอะไรไม่ต้องไปละอะไรหรอกละตัวละเอง ไม่ใช่อะไรในการได้ยินหรือไม่ได้ยินอะไรนะไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรในการเห็นหรือไม่เห็นอะไร สังคมทุกวันนี้นี่มันอยู่ยากเนี่ยเพราะอะไรมันมัวมันไปจำเพาะนะมันไปจำกัด มันก็เลยอยู่ยากอยู่ลำบากเนอะดังนั้นก็นั่นแหละปลดล็อกให้กัน ดีๆ เป้าหมายคืออะไรเล่ายุติสมุทัยยุติสมุทัยคลายช่วยหลุดช่วยกัน นั่นแหละเป้าหมายจริงๆ ไม่ใช่เอาอะไร ไม่ใช่ได้อะไร ไม่ใช่ไปคิดว่านี่ไม่ดีนั่นไม่ดีต้องไปอะไร นิโรธนิพพานเป็นพื้นฐานดีๆแล้วการอุปโลกต่างๆมันก็จะเกิดเองเป็นเองแบบคลายช่วยหลุดช่วยนะปรับสภาพที่มันอยู่ร่วมกันแบบ คลายอ่ะ คลี่คลาย มันไม่ใช่จ้องจะไปจับอะไรนะ ตัดตัวตัดเองนี่แหละ ไม่ตัวไม่เอง มันไม่ใช่ ว่าจะต้องอะไรกันมากมายนะกับการดูการรู้การเห็นนะมันก็เห็นแล้วแล้วไปรู้แล้วแล้วไปทั้งนั้นแหละ มันไม่ต้องไปย้ำไม่ต้องไปเจริญ ไม่ต้องไปคอยกับมันนะ มันก็แล้วแล้วไปของมันเองอยู่แล้วตลอดเวลา มันไม่ใช่ความยึดติดนี่ ไม่ใช่เห็นแล้วต้องไปติดไอ้นี่ได้ยินแล้วต้องไปติดไอ้นั่นนะ ฟังเสียงนี่แล้วต้องไปติดแบบนี้ติดแบบนั้นมันไม่ใช่ความยึดติดนะ ไม่ใช่แม้กระทั่งไม่ใช่เองไม่ยึดแม้กระทั่งความไม่ยึดเอง ไอ้การไปติดมันติดได้ทุกอย่างแหละแค่ไปสนใจมันก็ติดหมดอ่ะ แม้แต่ความไม่ยึดติดเนี่ยยังไปยึดได้เลยนะยึดความไม่ยึดเนี่ยมันยังมันยังได้เลยนะมันยังยึดได้เลยนะ ดังนั้นก็ไม่ยึดแม้กระทั่งความไม่ยึดเอง ยังไม่เอาเงี้ยก็ไม่เอาแม้กระทั่งความไม่เอาเอง มันได้ทุกอย่างเลยเรื่องยึดยึดเกาะเกาะติดติดเนี่ย ดังนั้นก็ต้องใช้บัญญัตินะที่ล้างตัวมันเองกันตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยจะสอนให้ไปเจริญอะไรไม่ได้เลยมันจะไปติดหมดเลย มีแต่การเจริญอะไรล่ะเจริญการติด เจริญรู้ก็ไปติดรู้ เจริญสติก็ยังไปติดสติเลย เจริญปัญญาไปติดปัญญา ติดการคอยพิจารณาหาเหตุหาผลน่ะ เจริญสมาธิก็ไปติดสมาธิ ติดความสงบ พอไม่สงบก็ดิ้นรนกระเสือกกระสนอยากจะสงบ ไม่เกี่ยวกับความสงบหรือไม่สงบไปเลยอย่างนี้ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองมันจะได้เลิกดิ้นรน ไม่ต้องหาอะไรมาติดหาอะไรมาเกาะ เพราะตัวมันเองมันยังไม่เอาตัวมันเองเลยนะ ลองถามอากาศซิว่าอากาศตัวอากาศเองมันเอาตัวมันเองไหม ถามต้นไม้ใบหญ้าภูเขาทั้งหลายมันเอาตัวมันเองไหม <coughs> มันยึดตัวมันเองไหม อะไรมันก็ไม่ได้เอาตัวมันเองเลยนะแม้แต่ประโยคคำพูดคำพูดหรือแม้แต่เสียงมันก็ยังไม่เอาตัวมันเองเลย มันไม่มีอะไรเอาตัวอะไรของมันเองเลยนะสักอย่างเดียว มีแต่ใครไปเอามัน มันก็กลายเป็นความหลงหมดเลยแล้วก็กลายเป็นความทุกข์ขึ้นมา ขึ้นมาเอง มันก็แล้วแล้วไปกันตลอดเวลาทุกอย่าง จะแม้ว่าจะเป็นร่างกายหรือจิตมันก็แล้วแล้วไปหมด ร่างกายมันก็มีเกิดแก่เจ็บตายก็ของมันเองเป็นเรื่องของมัน จิตก็เหมือนกันมันก็แล้วแล้วไป ที่ว่าจิตเกิดดับเกิดดับ จะถี่ยิบแค่ไหนก็แล้วแต่มันก็แล้วแล้วไปหมดไม่ต้องไปดูหรอกว่ามันจะถี่ยิบแค่ไหนมันเกิดดับกันอย่างไร มัวแต่ไปสังเกตจิตเกิดดับไอ้ตัวสังเกตเองมันก็เกิดดับเหมือนกัน <coughs> คือเนื้อหาสรุปนะสรุปจบ จบช่วยสังสารวัฏนั้นไม่ใช่การสรุปใส่ตัวเอง ไม่ใช่สรุปเอาสรุปนะแต่เป็นการสรุปที่มันล้างกันในสรุปเองที่มันจบกันในตัวมันเองล้างตัวมันเองแล้วก็สังสารวัฏพร้อมๆกันไปเลย โอเค